S <S <S 2> <S 2> เรียนเก่งไม่เก่งอะไรมันไม่แน่นอนเพราะว่ามันมีการผลสํารวจออกมาแล้วสํารวจอะไรอันนี้ชัดเนจนนะครับเขาบอกว่าผลสํารวจการเรียนแล้วช<ส>ีวิตหลังการเรียนความสําเร็จในเส้นทางชีวิตของการศึกษาว่าเป็นอย่างไรเป็นยขาพบว่าพวกนักเรียนเกรดเอแบบคุณมนตรีแบบนี้นะนักเรียนเอพวกเอกลุ่มเอทั้งหลายเนี่ยกลุ่มเอส่วนใหญ่ก็จะออกมาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นวิศวกรเป็นหมอต่างๆพวกนี้อแต่พวกนักเรียนเกรดบี เกรดรองไปจากเกรดเอพวกนี้ก็จะเรียนบริหารนะฮะคุมธุรกิจแล้วก็จะมาคุมพวกนักเรียนเกรดเออีกทีนถูกไหมเพราะว่าในชุดก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจไงก็บริหารเนี่ยก็จะมาบริหารใช่ไหมพวกนักเรียนเกรดซีเกรดซีนี่ก็เรียนแบบพอดีๆผ่านนะแบบนาผ่านไปได้พวกนี้ก็จะกลายมาเป็นนักการเมืองมาเป็นรัฐมนตรีเออมาเป็นรัฐมนตรีแล้วก็คุมพวกเกรดเอกับเกรดบีอีกทีหนึ่ง แล้วเกรดดีอ่ะที่พี่พวกนักเรียนเกรดดีเป็นนักเรียนหลังห้องพวกนี้ก็แบบสมหัวกันอะไรตอนเรียนก็ไม่ค่อยได้เรียนนะมีการแกล้งครูแกล้งอะไรต่างด้วยพอจบมาเรียบร้อยปั๊บพวกนี้มันผ่านมาแบบไม่น่าผ่านนะพวกนี้ก็จะมาทําตัวเป็นแกงใต้ดินใช่ไหมมีทําอะไรลักอะไรต่างๆนี่นะต่างๆแล้วก็จะมาคุมพวก ABC อบีซทีเพราะว่าแกงใต้ดินนี่คุมได้หมดคิดดูสิหวยราคายังลงไม่ได้ครับ ถ้าไได้แก๊งนี้มันจะทําได้ไงไงดูไหมครับถูกไหมครับโอ้จริงไหมได้หมดทุกอย่างถูไหมครับเออจะมาที่นี่มันนักเรียนเกรดเอฟเามีเกรดเนึ่งมันสอบแล้วตกทันทีเออพวกนี้ไม่ยี่ละตกทันทีเลยตอบโอลีไทยโดยอะไรไม่สนใจไม่แร่พวกนี้ก็จะมาทาตัวเป็นผู้วิเศษเป็นผู้รอบรู้กลายเป็นโหนกลายไปตามแล้วพวกนักเรียนทุกกลุ่มก็จะเข้ามาหาโหนทั้งหมดและนักเรียนคนนี้ก็จะบอกว่าอยู่ได้กี่ปีจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ บอกได้หมดถูกไหมครับออันนี้ออกรายการไม่ได้นะครับไปเลยเดี๋ยวเราก็ไม่ได้พูดอะไรนะแต่ไม่บอกอะไรไม่ได้พูดอะไรเดี๋ยวที่จะไม่จบเอาไว้่จบแต่มันมีอีกกลุ่มหนึ่งตรงนี้สุดการเรียนก็ไม่แน่นอนบางทีก็ได้เอบางทีก็บีบางทีก็ซีบางทีก็ดีอะไรก็แล้วแต่ เก่งบ้างไม่เก่งบ้างแต่พิษผู้ที่ทรงอิทธิพลนักเรียน A B C D ไม่กล้าต่อแยด้วยมไม่กล้าเข้ามาหือ,อมไม่กล้าต่อรองมีอำนาจเป็ดเสร็จเด็ขดขาดกลุ่มนี้เรียกชื่อสั้นๆว่าเมียจบหมดทุกอย่างไม่มีใครสู้ได้เลยะะ <c oughs> เป็ดเสร็จอยู่ตรงนี้เ็ดเสร็จอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองมีตัวอย่างไหมมีตัวอย่าง